เหมือนเดินทั้งที่ไฟไหม้ศีรษะ แต่ไม่มีใครเห็นเปลวเพลิงนั้น ประโยคนี้มาจากหนังสือแด่ผู้แหลกสลาย หรือ Reasons to Stay Alive ของ Matt Haig ครับ แค่ประโยคเปิดก็รู้สึกอืมหนักเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังหนังสือเล่มนี้กัน ที่มันไม่ได้เป็นแค่หนังสือแล้ว แต่กลายเป็นปรากฏการณ์ที่จุดบทสนทนาเรื่องสุขภาพจิตไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ คือมันไปไกลกว่าชั้นหนังสือมากๆ กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือบางทีก็เป็นประเด็นถกเถียงไปเลย
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้ก็หลากหลายมาก ตั้งแต่บทวิจารณ์ในวารสารการแพทย์เลยนะ ไปจนถึงบทสนทนาที่เอ่อค่อนข้างดุเดือดในโลกออนไลน์ บทสัมภาษณ์ของผู้เขียนเอง แล้วก็เสียงจากนักอ่านในบ้านเราด้วย
อืม
อืมเป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกว่าทำไมเรื่องเล่าของคนคนหนึ่ง ถึงเข้าไปสัมผัสใจคนได้เป็นล้านล้านๆคน อะไรคือแก่นของมันกันแน่ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันบอกอะไรกับเราบ้าง
การจะมองเรื่องนี้ให้ครบทุกด้านจริง ๆ ก็ต้องยอมรับก่อนค่ะว่า พอหนังสือมันมีอิทธิพลมากขนาดเนี้ย การจะเจาะลึกลงไปทั้งในด้านที่เอ่อสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ด้านที่มันชวนให้ตั้งคำถามเนี่ย เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดจริง ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดกันก่อนเลย ตัวหนังสือเล่มนี้จริง ๆ แล้วมันคือบันทึกความทรงจำของ Matt Haig ที่เล่าย้อนไปตอนเขาอายุ ยี่สิบสี่
ค่ะ ตอนนั้นคือช่วงที่เขาเผชิญกับโรคซึมเศร้าแล้วก็วิตกกังวลแบบรุนแรงมาก
รุนแรงถึงขั้นที่ว่าเกือบจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่หน้าผาบนเกาะอิบิซาในสเปน ตัวหนังสือมันเลยถูกนำเสนอออกมาใน feel เหมือนเป็นเพื่อน เป็นความหวังให้กับคนที่กำลังรู้สึกแตกสลาย
แล้วแรงสั่นสะเทือนของมันก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากในข้อมูลที่เรามีคือบทวิจารณ์จากวารสารการแพทย์ชื่อ British Journal of General Practice ซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะคะ ที่วารสารวิชาการแพทย์จะมาวิเคราะห์หนังสือแบบนี้
อืม ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ค่ะ ในบทวิจารณ์นั้นบอกว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยขจัดความลึกลับ หรือ demystify อาการป่วยทางจิตได้ดีมาก ๆ มันทำให้คนนอก โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ได้เห็นภาพความคิดอารมณ์ที่มันปั่นป่วนข้างในใจของผู้ป่วยจริง
อ๋อ คือเป็นมิติที่การคุยกันแค่ สิบ นาทีในห้องตรวจไม่มีทางเข้าถึงได้
ๆ ใช่เลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลของเราใช้คำว่ามันเป็นโรคที่ลึกลับและล่องหนเลยทีเดียว
พอพูดแบบนี้แล้ว ประโยคเปิดที่เรายกมาตอนแรกมันยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีกเลยนะครับ เดินทั้งที่ไฟไหม้ศีรษะ แต่ไม่มีใครเห็น มันคือการอธิบายสภาวะที่ล่องหนได้แบบ เห็นภาพสุดแล้วอะ
ใช่เลยค่ะ พลังของคำเปรียบเทียบมันอยู่ตรงนี้แหละ มันเชื่อมประสบการณ์ข้างในที่มองไม่เห็นให้คนนอกพอจะจินตนาการตามได้ ซึ่งก็ตรงกับเป้าหมายของ Matt Haig เลย คือเขาอยากจะทลายตราบาปหรือ stigma แล้วก็อยากให้คนอ่านเชื่อในประโยคที่ว่า เมื่ออยู่ก้นเหวย่อมไม่มีใครเห็นทิวทัศน์ที่ชัดเจน
เหมือนการบอกว่า เอ่อสภาวะที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันบดบังทุกอย่างเอาไว้ แต่จริง ๆ แล้วมันยังมีอย่างอื่นอยู่นะ แค่ตอนนี้มองไม่เห็น
ถูกต้องค่ะ รอให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อน
แล้วสิ่งที่ช่วยดึงเขาขึ้นมาอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงบ่อยมากก็คือ การเขียน ผมไปเจอในบล็อกของเขา เขาเล่าว่าการเขียนมันเหมือนการสร้างโลกความจริงขึ้นมาใหม่ ในตอนที่โลกของเขาแบบมันพังไปหมดแล้ว
อืม
มันช่วยจัดระเบียบชีวิตให้กลับมามีจุดเริ่มต้น กลางแล้วก็จบอีกครั้ง เขามีประโยคหนึ่งที่ผมชอบมากเลย เขาบอกว่า หนังสือคือแผนที่นำทางของเรา Books are our maps.
คอนเซปต์แผนที่นำทางนี่แหละค่ะที่มันเชื่อมมาถึงจุดที่นักอ่านชาวไทยหลายคนรู้สึกอินมากๆเลย คือการค้นพบเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัว
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ จากบทวิจารณ์หลายชิ้นที่เราดูกันมาสิ่งที่คนอ่านยกมาพูดถึงซ้ำๆคือเรื่องธรรมดามาก อย่างกาแฟอร่อยๆตอนเช้า หรือกลิ่นหอมของผ้าที่เพิ่งซักใหม่
หรือแบบการได้ดูหนังเรื่องโปรดพร้อมป๊อปคอร์นอะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย ซึ่งจุดนี้มันน่าสนใจนะ เพราะมันสวนทางกับแนวคิด self-help ตะวันตกบางกระแส ที่จะบอกให้เราต้องหา passion ที่ยิ่งใหญ่ให้เจอ
จริงครับ ผมว่ามันสะท้อนวัฒนธรรมเราเหมือนกันนะ ที่เราชอบหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน มันเข้าถึงง่ายกว่า แล้วบางทีการไล่ตามเป้าหมายที่มันใหญ่มากๆ มันก็กดดันเกินไป
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ เพราะแนวทางของ Matt Haig มันคือการดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้ความหวังมันจับต้องได้ในทุกๆวัน ไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จอะไรใหญ่โต นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มันเข้าไปอยู่ในใจคนเยอะขนาดนี้
ครับ พอฟังแบบนี้เราก็รู้สึกอบอุ่นใจเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกัน โลกออนไลน์ก็ไม่ได้มองหนังสือเล่มนี้ในแง่บวกไปซะทั้งหมด มันมีอีกด้านหนึ่งของเหรียญเหมือนกัน โดยเฉพาะในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit เนี่ยมีการถกเถียงกันจริงจังมาก
ใช่ค่ะ แล้วเสียงวิจารณ์พวกนั้นก็ชี้ให้เห็นความซับซ้อนของเรื่องสุขภาพจิตได้ดีมากๆเลย จากข้อมูลที่เรามีสกัดประเด็นหลักๆ ออกมาได้ประมาณ สี่ ข้อใหญ่ ๆ ข้อแรกเลยอาจจะใหญ่ที่สุดด้วย คือประเด็นเรื่องอภิสิทธิ์หรือ privilege
อภิสิทธิ์
ค่ะ หลายคนมองว่าวิธีการรับมือกับโรคซึมเศร้าที่แมทนำเสนอมันอยู่บนฐานที่คนส่วนใหญ่ไม่มี อย่างเช่นการมีพ่อแม่ที่ support เรื่องการเงินได้ หรือที่สำคัญที่สุดเลย คือการมีคนรักอย่างแอนเดรียที่เข้าใจแล้วก็คอยดูแลอยู่ข้างๆตลอด
อืม ประเด็นนี้น่าคิดมากนะครับ เพราะมันแปลว่า ความหวังที่หนังสือเล่มนี้ให้ อาจจะมีเงื่อนไขซ่อนอยู่ ซึ่งสำหรับคนเอ่อที่ไม่มีเครือข่ายสนับสนุนแบบนั้น การอ่านเรื่องของแมทอาจจะยิ่งทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ มีคนในกระทู้เขียนเลยว่าเขารู้สึกแปลกแยกมากตอนอ่าน เพราะตัวเองเป็นโสดไม่มีครอบครัวที่เข้าใจ ในขณะที่ความรักของแอนเดรียเป็นหัวใจสำคัญในการฟื้นตัวของแมท มันเลยกลายเป็นดาบสองคม
แล้วประเด็นอื่นล่ะครับ
ข้อที่ สอง คือมีคนมองว่าเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของเขาบางอย่างมันดูผิวเผินเกินไป
ผิวเผินเช่นอะไรครับ
เช่นการอยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อที่จะได้กลับไปเที่ยวที่อิบิซาอีกครั้ง ซึ่งสำหรับคนอ่านบางคนที่กำลังทุกข์มากๆ เหตุผลแบบนี้อาจจะฟังดูไม่หนักแน่นพอ
แต่ในประเด็นนี้ก็มีคนเข้ามาโต้แย้งเหมือนกันนะครับ มีคนหนึงเขียนไว้ว่า อะไรก็ได้จะเล็กน้อยหรือผิวเผินแค่ไหนก็ตาม ที่ทำให้คนคนหนึ่งอยากมีชีวิตอยู่ต่อ มันก็ดีพอแล้ว ซึ่งเอ่อการไปตัดสินเหตุผลของคนอื่นว่าผิวเผินเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายได้ไม่ต่างกันเลย
เป็นมุมที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันสะท้อนว่าเหตุผลในการมีชีวิตรอดมันเป็นเรื่องส่วนตัวมาก ๆ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ สาม อันนี้ละเอียดอ่อนมาก คือทัศนคติต่อยาหรือ anti medication
อ๋อ เรื่องยาต้านซึมเศร้า
ใช่ค่ะ ในหนังสือแมทแสดงความกังขาต่อยา แล้วตัวเขาเองก็ไม่เคยลองใช้อย่างจริงจัง ซึ่งก็ถูกวิจารณ์ว่าอาจจะเป็นอันตรายและขาดความรับผิดชอบ เพราะสำหรับผู้ป่วยจำนวนมาก ยาคือสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาไว้จริง ๆ
มันอาจจะไปเสริมความเชื่อผิดๆที่ว่า การใช้ยาคือความอ่อนแอ หรือเราควรจะสู้ด้วยใจอย่างเดียว ซึ่งมันก็เชื่อมมาถึงข้อวิจารณ์ข้อสุดท้ายพอดีเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อสุดท้ายคือปรัชญาแบบสู้ด้วยลำแข้งตัวเอง หรือ pull yourself up by your own bootstraps การที่หนังสือเน้นเรื่องการอ่านหนังสือ โยคะ วิ่งอะไรพวกเนี้ย ถูกมองว่าเป็นการผลักภาระให้ผู้ป่วยต้องดึงตัวเองขึ้นมาจากหล่มด้วยตัวเอง
ทั้งที่ความจริงคือ ตอนที่ซึมเศร้าหนักๆ แค่ลุกจากเตียงยังยากเลย
ถูกต้องค่ะ หลายคนต้องการยาหรือการบำบัดเพื่อจะไปให้ถึงจุดที่มีแรงพอจะทำกิจกรรมพวกนั้นได้เสียก่อน การบอกให้คนที่ขาหักไปวิ่ง มันก็อาจจะไม่ใช่คำแนะนำที่ดีที่สุด
โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นเลยว่ามันซับซ้อนมาก แต่ก็มีอีกมุมที่คนมักจะยกขึ้นมาปกป้องหนังสือเล่มนี้นะครับ คือการย้ำว่านี่คือบันทึกความทรงจำหรือ memoir ไม่ใช่คู่มือ how to ไม่ใช่ self help book
อือหือ
มันคือเรื่องส่วนตัวของคนคนหนึ่ง ไม่ใช่สูตรสำเร็จสำหรับทุกคน ซึ่งตัวแมทเองก็ย้ำในหนังสือตลอดว่า ประสบการณ์ของแต่ละคนมันต่างกัน
แน่นอนค่ะ การแยกแยะประเภทหนังสือเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว เส้นแบ่งระหว่าง memoir ที่สร้างแรงบันดาลใจกับ self help book มันอาจจะเลือนลางในใจคนอ่านที่กำลังหาคำตอบอยู่ก็ได้
อืมจริงครับ
พอหนังสือมันถูกโปรโมทในฐานะความหวัง มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกอ่านในฐานะคู่มือ ซึ่งนั่นก็พาเราไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้น คือตัวผู้เขียนเองและสารที่เขาต้องการจะสื่อผ่านงานชิ้นอื่น ๆ ของเขาด้วย
น่าสนใจครับที่เขาเลือกเล่าเรื่องธีมคล้ายๆกันผ่านนิยายด้วย อย่าง The Midnight Library
มหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืน ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับว่า Reasons to Stay Alive คือการเปิดแผลดิบๆ ของตัวเอง ส่วน The Midnight Library คือการเอาประสบการณ์นั้นมาตกผลึก แล้วจำลองให้คนอื่นได้เข้าไปสำรวจในพื้นที่ที่ เอ่อปลอดปลอดภัยกว่าหรือเปล่าครับ
เป็นวิธีเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ แหล่งข้อมูลของเราก็วิเคราะห์ไปในทางนั้นเลย คือ Reasons to Stay Alive มันดิบหรูหราและเป็นส่วนตัวมาก ส่วน The Midnight Library จะขัดเกลาหรือ polish มากกว่า แต่ก็ยังสำรวจธีมเดียวกัน คือเรื่องความเสียดาย การเลือกเส้นทางชีวิต โอกาสครั้งที่สอง
อือหือ
มันแสดงให้เห็นวิวัฒนาการในงานเขียนของเขา ที่ยังคงแก่นเดิมไว้ แต่เล่าผ่านรูปแบบที่เข้าถึงคนในวงกว้างได้มากขึ้น
พอพูดถึงตัวผู้เขียน ผมนึกถึงบทสัมภาษณ์หนึ่งที่เขาเล่าว่า เขาใช้เวลานานเป็น สิบ ปีกว่าจะกล้าเปิดเผยเรื่องของตัวเองออกมา แล้วเขาก็เน้นย้ำถึงสารที่เขาอยากจะสื่อถึงผู้ชายโดยเฉพาะ
อืม เรื่องความเป็นชาย
ใช่ครับ เรื่องการทลายกำแพงความเปราะบาง เขาบอกว่าวัฒนธรรมแมนแมนต้องอดทนหรือ man up เนี่ย ในทางปฏิบัติมันกลายเป็นการบอกให้หุบปากหรือ shut up ซึ่งมันอันตรายมาก การที่เขาออกมาเล่าเรื่องของตัวเอง ก็เหมือนเป็นการอนุญาตให้ผู้ชายคนอื่นๆ รู้สึกเปราะบางได้เหมือนกัน
แล้วนั่นก็นำมาสู่บทบาทของคนรอบข้าง ซึ่งสำคัญมากในเรื่องเล่าของเขา โดยเฉพาะแอนเดรียภรรยาของเขา
หนังสือเล่มนี้อุทิศให้เธอเลย
ใช่ค่ะ จากบทวิจารณ์ของนักอ่านชาวไทยที่เราดูมา หลายชิ้นให้ความสำคัญกับบทบาทของเธอมาก มองว่าเธอคือตัวแทนของความรักและการสนับสนุนที่ไม่ยอมแพ้ ซึ่งมันก็เป็นทั้งเครื่องยืนยันถึงความสำคัญของระบบสนับสนุนที่ดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็วนกลับไปตอกย้ำข้อวิจารณ์เรื่องอภิสิทธิ์ที่เราคุยกันไปตอนแรก
กลายเป็นว่าสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องเล่าของเขา ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องเล่าของเขาสร้างความแปลกแยกให้คนเป็นกลุ่มได้มากที่สุดเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ และนี่ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญแล้วก็ซับซ้อนขึ้นมาว่า เราสามารถแยกสารที่สร้างแรงบันดาลใจ ออกจากเงื่อนไขที่ทำให้สารนั้นเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ นะครับ เพราะถ้าเราบอกว่าเรื่องของเขาไม่มีค่า เพราะเขามีอภิสิทธิ์ มันก็เหมือนเราไปปิดประตูความหวังนั้นเลย แต่ถ้าเราไม่พูดถึงมันเลย มันก็อาจจะสร้างความคาดหวังผิดๆให้กับคนอื่น มันไม่มีคำตอบง่ายๆเลยจริง
ไม่มีคำตอบง่าย ๆ ค่ะ และการที่เราสามารถตั้งคำถามที่ซับซ้อนแบบนี้ได้ ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าหนังสือเล่มนี้ ได้ทำหน้าที่ของมันในการกระตุ้นให้เกิดบทสนทนาที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพจิต
ๆ ครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งสองด้านแล้ว ผมว่าเราพอจะสรุปได้ว่า แด่ผู้แหลกสลายคือบันทึกส่วนตัวที่ทรงพลังและกล้าหาญมากๆ คุณูปการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมันคือการมอบความหวัง ด้วยการทำให้โรคที่มองไม่เห็น กลายเป็นสิ่งที่เอ่อมองเห็นและจับต้องได้มากขึ้น
มันทำให้คนนับล้านรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยวในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ใช่พิมพ์เขียวสากลสำหรับทุกคน เสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่การโจมตีตัวบุคคลนะคะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงประเด็นเชิงโครงสร้างที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำ อภิสิทธิ์ บทบาทของยา และความซับซ้อนของการสื่อสารเรื่องสุขภาพจิต
อืม
การถกเถียงทั้งหมดเนี้ยมันสะท้อนว่าบทสนทนาเรื่องเนี้ยมันละเอียดอ่อนมาก มันไม่ใช่เรื่องขาวหรือดำ แต่เป็นสีเทาที่มีเฉดแตกต่างกันไปสำหรับแต่ละคน
Matt Haig เชื่อว่าคำพูดสามารถปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระได้ และสำหรับเขาการเขียนก็ได้ช่วยชีวิตเขาไว้จริง ๆ หนังสือเล่มนี้ก็คือเครื่องพิสูจน์ความเชื่อนั้นของเขาเลย มันได้กลายเป็นแผนที่นำทางให้ใครหลาย ๆ คน ได้เจอเหตุผลเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการมีชีวิตอยู่ต่อไป
และนั่นคือคุณค่าที่ปฏิเสธไม่ได้ของมันค่ะ ไม่ว่าจะมีข้อถกเถียงอะไรก็ตาม การที่มันเปิดบทสนทนาแล้วก็ทำให้คนรู้สึกเชื่อมโยงถึงกันได้ ก็ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากแล้ว
สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามเพื่อให้ได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่เต็มไปด้วยข้อมูลแล้วก็คำแนะนำด้านสุขภาพจิตแบบสำเร็จรูป เรื่องเล่าส่วนต่อที่ทรงพลังเพียงเรื่องเดียว มีพลังและอาจมีอันตรายที่ซ่อนอยู่ต่อมุมมองของเราอย่างไร และเมื่อไหร่ที่แผนที่นำทางกลับกลายเป็นกรงขัง